HeadacheTrip เที่ยวยังไงให้ปวดหัววันนี้เราสองคนพาทุกคนมาลำบากตรากตรำกันที่ภูกระดึงจังหวัดเลย พวกเราทั้งสองคนนะครับเริ่มเดินทางจากรังสิตมุ่งตรงไปยังจังหวัดเลยนะจุดจอดผานกเขาตรงข้ามร้านเจ๊กิม ไปนั่งกินข้าวกินปลาเข้าห้องนงห้องน้ำเตรียมกระโปรงกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะไปเดินขึ้นภูกระดึงกันในเช้าวันนี้ ผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมกับแฟนเนี่ยมาเดินภูกระดึงเป็นครั้งแรกนะครับเป็นการเดินขึ้นเขาเดินป่า hiking trail หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมพวกผมเนี่ยก็คือเป็นมือใหม่กันทั้งคู่เลย พอมาถึงเนี่ยนะครับก่อนขึ้นเขาก็ยืดเส้นยืดสายกันให้เรียบร้อยนะครับด้านหลังก็จะเป็นที่ฝากกระเป๋าเนาะให้ลูกหาบแบกขึ้นไปให้แต่เราไม่นะครับเราเก่งไงคือไปเก่งแล้วนะครับแบกขึ้นไปเองซะเลย เราทั้งสองคนเริ่มเดินตอน7โมงตรงพอดีนะครับผมขึ้นไปก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับก็ถึงซ้ำแหก
ในที่สุด เราก็เดินมาถึง สามแห่งแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยมาก เดี๋ยวมาถึงก่อนนะ เดินไม่ไหว
เราทั้งคู่นะครับผมใช้เวลาในการเดินขึ้นมาซ้ำแหกเนี่ยนานมากราวๆเกือบๆ2ชั่วโมงได้เพราะว่ามันสูงมากทุกคนดูวิวด้านหลังดิจะเห็นว่าผมขึ้นมาสูงมากเลยนะแต่ว่าสวยนะขึ้นมาแล้วก็ได้เห็นหมอกเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็สดชื่นดีเหมือนกันหายเหนื่อยเลยหลังจากนั้นนะครับผมเราทั้งคู่ก็เดินทางกันต่อเดินไปไหนเดินไปหาร้านนั่งกินน้ำก่อนนะครับเพราะว่าเหนื่อยแล้วไม่ไหวต้องกินแล้วไม่งั้นขึ้นไม่ถึงแน่เลย
9 โมงแล้วอะ
หลังจากที่ผมได้พักดื่มน้ำให้ชื่นใจนะครับแทนที่มันจะเป็นการฮีลตัวเองให้ fresh ขึ้นเนี่ยแต่ว่ากลับกันนะครับมันทำให้ผมเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากเดินไปต่อแล้วนะครับอยากลงเลยแต่ว่าทำยังไงได้นะครับเราตั้งใจมากางเต็นท์เราก็ต้องขึ้นไปให้ถึงเนาะ
โอ้โห คุณดูบันไดดิ แม่งเกือบตั้ง
บันไดอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของภูกระดึงเลยนะครับเพราะว่ามันชันมากผมไม่รู้ว่าเขาทำให้ปีนขึ้นหรือว่าเดินขึ้นนะเป็นฝันร้ายสำหรับคนกลัวความสูงอย่างผมมากเลยแต่นั่นก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกว่าเราใกล้ที่จะถึงหลังแปแล้ว
ทุกคนผมถึงแล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิต เราคือผู้พิชิตภูกระดึง เป็นครั้งหนึ่งครั้งแรกแล้วก็น่าจะเป็นครั้งเดียวด้วย
สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในการมาภูกระดึงของผมกับแฟนเลยก็คือผู้คนที่นี่ใจดีมากนะครับทั้งขาขึ้นขาลงก็มีแต่รอยยิ้มให้กันตลอดทางเดินนะครับผมได้ทำความรู้จักแล้วก็พูดคุยกับผู้คนต่างๆมากมายเลยถึงแม้ว่าผมจะรู้ว่าผมจะไม่มีโอกาสได้เจอเขาอีกแล้วในครั้งหน้านะครับแต่อย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็เคยได้พูดคุยรู้จักกันนะครับมันก็เป็นความทรงจำที่ดีนะหลังจากที่พักถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องเดินเท้าต่อไปอีกสักนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะไปกางเต็นท์ณศูนย์วังกวาง
ข้างหลังเราก็คือต้นสนเดียวดาย จะเป็นแลนด์มาร์คของ การเดินจากหลังแปไปวังกวางนะคะทุกคน
ใช่ครับ
หลังจากที่เราเดินกันมาสักพักหนึ่งนะครับคุยกันเพลินๆไม่นานนักเราก็ถึงศูนย์กลางเต็นท์วังกวางสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับก็คือการหาทำเลมาเหมาะในการกางเต็นท์นอนรับลมหนาวตอนกลางคืนนะครับแต่คุณก็ต้องมั่นใจนะว่าตรงที่คุณกางจะไม่มีกิ่งไม้ตกใส่กระบาลคุณนะ วันนี้เราสองคนใช้พลังงานมามากแล้วนะครับผมส่งท้ายคืนนี้ด้วยหมูกระทะร้อนๆรับลมหนาวข้างบนภูกระดึงนะครับ
17 องศาข้างนอกอะตะกี้เขามีป้ายอยู่
โอเค ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันตอนนี้ก็ดึกแล้ว เจอกันจ้ะ
หนาวด้วยเนี่ย
นี่ครับ เริ่มต้น เช้าวันนี้ด้วยเวลากี่โมงนะ8 โมงใช่
9 โมงแล้ว
ผมไปกินข้าวกันมา แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อย ตอนนี้กำลังจะออกไปผจญภัยกัน โดยที่วันนี้นะผมจะใช้ Action Cam เป็นตัว DJI Osmo Action 4 เป็นหลักนะครับ เพราะว่าผมต้องปั่นจักรยาน แล้วก็ต้องเดินทางไกล ไปกลับเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ 18 กว่ากิโลได้ รวมทั้งหมดอ่ะเป็น 30 อ่ะ
30 40อ่ะ
ใช่ ผมก็เลยเลือกที่จะเช่าจักรยานดีกว่า มันจะได้ครบวันนี้นะครับ อาจจะครบบ้าง อาจจะตกหล่นบ้างไม่เป็นไร ก็ไปให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ก็รอคุณผู้หญิงเขา แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน เจอกัน
หลังจากเสร็จธุระเรียบร้อยนะครับผมก็มาเช่าจักรยาน2คันนะครับเป็นจักรยานล้อใหญ่เพราะว่าพี่เขาบอกว่ามันจะลุยได้ดีกว่านะครับผมก็เลย
ปั่นจักรยานมาเสร็จแล้วรีบปั่นนิดเดียวหอบแล้ว
จัดมาเลย2คันนะครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระขอพร
มาทากันก่อน
อันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรนะ พระเมตตาอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้
ใช่พี่ก็ไม่รู้อะ
ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ลานพระโล่งๆ แล้วก็จะมีหินเต็มไปหมดเลยเนี่ยข้างล่าง อันนี้ก็คือถ้าใครเอาจักรยานมาปั่นก็คือจะมีที่จอดสำหรับจักรยานด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ดูแลด้วยก็คือไม่ต้องห่วงนะว่าจักรยานหายอ่ะ
ณจุดนี้นะครับเสียอะไรเสียได้แต่เสียจักรยานให้เดินกันขาลากเลยนะครับบอกเลยว่า
แล้วแต่ละประตูก็เดินลง
กอดกันไว้ให้แน่นๆนะครับเอาจริงๆมันก็ไม่หายแล้วนะครับผมก็พูดไปงั้นแหละนะครับ
น้ำตกกัน น้ำตกแรกอะนะ แต่ว่าในเนี้ยคือมันจะมีหลายน้ำตกไง ถ้าเราอยากดูหลายน้ำตกเราก็ต้องเดินลึกเข้าไปอีก ซึ่งระยะทางก็น่าจะเป็น 4-5-6 กิโลประมาณนั้นอะ
อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปน้ำตกนะครับผมสุดท้ายเอาเช่าจักรยานมาก็หนีไม่พ้นต้องลงเดินอยู่ดีนะครับ แต่ทางมันไม่ไกลมากนะครับเดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว ชันนิดชันหน่อยไม่เป็นไรนะครับเมื่อวานชันกว่าด้านล่างนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับเส้นเล็กหมูนี่ต้องใส่หิวนะครับพามากินข้าวซะเลยร้านข้าวร้านนี้นะครับผมตั้งอยู่ตรงผาหมากดูกนะครับผมแวะกินระหว่างทางที่กลับจากตอนไปชมสระอโนดาต
เย็นปะ
นะครับผม
ชื่นใจจริง
ก็ บรรยากาศดีครับผมนั่งกันอยู่2คนนะครับแบบ Exclusive นะครับป้าก็ผัดคะน้าให้แบบสดๆเลยนะครับผมเก็บข้างสวนนะ
ป้ามาอยู่ตรงนี้ทุกคนแปลงผักสดๆเลยอ่ะ โหดีอ่ะผาหมากดูก
แดดแรงมาก
ใช่จริงๆที่นี่คือเขาจะมากันตอนเย็นนะมาดูดวงอาทิตย์ตกที่นี่แต่เราอะเลือกที่จะไปดูที่ผาหลุมสักไงเราก็เลยต้องรีบมาเก็บซะก่อน
ดูจากแสงที่เข้ามา
โอ้ มาไหม
ไม่เอา
ดิวกลัวความสูงนะทุกคน ก็คือเห็นลงไปข้างล่างเลย เราจะไปที่ผาหล่มสักน่าจะอยู่ฝั่งนู้นยาวๆเลยอีกไกลเลยประมาณ 5-6 กิโลอ่ะ
เนี่ยอ้าว
อันนี้คือผาอะไร
นี่ผาแดงครับ ก็คือ
ประทับใจอะไรบ้างตั้งแต่มาภูกระดึงบอกหน่อย
ประทับใจตอนนอน อย่างเดียวใช่ไม่อื่น
แค่นั้นนะ โอเค รู้เรื่องนี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็มาอันนี้อีกอันหนึ่งแล้วนะอันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรต่ออ่ะไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้อ่ะตะกี้ขึ้นไปถ่ายรูปมาเสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของภูกระดึงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปผาหล่มสักจริงๆแล้วค่ะทุกคน
หลังจากที่เราปั่นจักรยานเหนื่อยล้ากันมาทั้งวันนะครับ ในที่สุดเราทั้งสองคนก็มาถึงที่ผาลมสัก เพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ตกของเย็นวันนี้นะครับผมมาถึงแล้วก็ดื่มน้ำกินเครื่องดื่มกินกาแฟกินบราวนี่ให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวที่จะไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกเป็นแสงสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะกลับไปเข้านอน แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่งท้ายวันนี้ด้วยการดูพระอาทิตย์ตกที่ผาลมสักนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะ ขี่จักรยานกลับไปอาบน้ำกินข้าว แล้วก็เป็นอันจบทริปนี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ลงแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวพาไปชม ช็อตพระอาทิตย์ตก สวยไม่สวยไม่รู้ บ๊ายบาย